ายนะมันจะกลายเป็น T-pose หมดเลย
นี่เดี๋ยวผมเข้าไปเอาปืน
อ่ะโดนล็อก object ด้วยแหละ
โอ้เรียบร้อย
อ้าว
อะไรนะอะไรนะโย
เฮ้ยผมโดนล่าผมโดนล่าผมโดนล่ามีคนล่าผมมีคนล่าผม
คนเดินเท้า
คนล่าผม
เอาตีทูผมหล่นอ่ะหล่นได้ไงวะ
เฮ้ยเร็ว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 ผมโดนยิงอยู่
คนเลยคนเลยคนเลย
ผมล็อกมันไม่ได้บัคเนียตัวเดิมเลยใครล็อกได้
ไอ้ดอทอะดอทเมคอาร์ตอะไหนบอก friendly ไง
บินไป
ยิงทิ้งเลย
เขาบินหนีแล้วเขาบินหนีแล้วเขาบินหนีแล้วผมกำลังเข้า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 
ฮะ
นายโยแค่น็อกใช่ไหมยังไม่ตาย
ฮิวแล้วฮิวแล้วผมฮิวตัวเองแล้ว ดีว่า
ได้
ผมดีว่าผมล้มแล้วมันไหลไงมันไหลลงเขามา
หัวเขายังไม่แดง
เข้ามาเขามาอีกเขาแดงแล้วแดงแล้วแดงแล้ว
นายโยไม่ใช่คนหัวแดงไง
เพราะผมหัวแดงไงเขาเก็บค่าหัว